ได้ตัวใด ง่ายเบิ่งง่ายนะ
หกสองสอง
หกสอง
สองสอง
หกสองสอง หกสองสอง สองศูนย์
แข็งนะ
วัดป่าคลองสิบเอ็ดครับ พา เอฟ ซี พาพี่พาน้องมาเบิ่ง ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา เอาเพิ่นกำลังลุมเบิ่งหยังกันครับนะครับ ไปไปเบิ่งน้ำเพิ่นครับ
ส่วนเลขสอง เขียนเอา
เห็นเอาบ่
จักพากันมาเขียนเฮ็ดหยังนี่
ใช่ล่ะ
นั่นเด้เลขสองประเจิง
สองหนึ่งเจิงกับหกเจ็ดตั้งแต่
หกเจ็ดข้างใต้ข้างมือทางซ้าย
ลูก เขียนเอาคักๆเนาะ
<laughs>
โอ้ยอยากมาทำบุญเลยเนาะ
มาหาปู่
จักเดือนแล้ว
เดือน เดือนละสิบกว่ามื้อ
ง่วงนอนแล้วมั้งนี่ ง่วงนอน
ถ้าเห็นเลขแปดหก นี่
เออเห็น
แปดหกคือสามหก
แปดหกคือสามสาม
นั่นมึงกึ่งคือสามคือแปดนี่
สาม
บ่ได้เขียนมันบ่อันนี้
ล่ะ
บ่
เขียน
บ่ได้เอาแป้งมา
บ่จ้ะบ่แม่นบ่ได้เขียน
คือสามแปด
บ่ได้เออคือสามแปด
คือสามหกคือแปดหกไว้จัง
สามหกเหรอ
สามแปดเห็นไหมสามแปด
ซั่น
เจ็ดแปดหกบ่
อืม
สามเจ็ดก็ได้สามหกก็ได้มันเป็นเลข
โอ้ยบ่แม่นเขียนเด้น่ะ
บ่บ่นี่บ่ได้เขียน
เป็นอันนั้นขึ้นมาเลย
โอ้ยโศกลูกโศกหลานติแม่เอ้ยมานำกันเบิดทุกคนถือเบิดเด้ออยู่นี่
เออ เห็นนำกันเบิดเนาะ
อืมมาพร้อมกันมาพ้อกันพอดี
อืม
<laughs>
หือ
เป็นลูกแล้วล่ะเอาแล้วก็ได้
สวย
เลขยังก่อน
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหกแล้วก็เจ็ดสามหกก็ได้
เจ็ดสามหก
สามแปดหกเจ็ดสามหก
จ้า
นี่ละมีแปดแม่นบ่
มีแปด
มีแปดมีสามมีหกมีเจ็ด
มีแปดมีสามมีหก มีเจ็ด
สี่ตัว
แม่นเลขสี่ตัว
แปดสามแปดสามหกแปดเจ็ดหก
เจ็ดสามหกย่างคักเลยไม่ใส่ไม่ถูก
เจ็ดแปดหก
สาธุเด้อแม่เอ้ยงาเอ้ย คืองา อันใดเนาะขอโชคลูกหลานเด้อสาธุ
มาจากคนละทางครับมาเห็นเลข
มาพอกันเนาะ
อืม
ตัวเดียวกันครับ <laughs>
อืมไม่บุญน้ำกัน
มันก็สิ
มีบุญมีโชคนำกันมั้ง
โศกนำกัน
โศกน้ำกัน โทรศัพท์ห่างๆกับไทยได้บัดนี้ โอ้สาธุเด้อ